บ่ายแล้วยังนอนอยู่นะคะแม่ <laughs> นอนพักผ่อนตอนบ่าย เดี๋ยวสู้เตือนรอบค่ำว่าซั่น <laughs> แม่ใหญ่ โอ้ย นอนเป็นตามีความสุขแท้ แต่ละวันก็จะนอนทั้งวันแบบนี้นะคะแม่จ้า พุ้น ไปใกล้ไม่ได้นะแม่ ลุกค่อยย่อยขึ้นเลยเด้นี่ นึกว่าเราจะเอากล้วยไปให้นะคะแม่จ้า <coughs> นอนต่อรอบบ่าย ตอนเย็นสู้ใหม่ว่าซั่น <laughs> นี่ยายเพชร <laughs> มาสู้ยามมื้อแลงว่าซั่น <laughs> ขอพักผ่อนสักนิด ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆ จ้า แวะเยี่ยมเยียนได้นะคะ คุณแม่จ๋า ร่วมสมทบทุนนะคะ เป็นค่าต้นสับปะรดอาหารให้ยายนะคะ คุณแม่ อนุโมสาธุกับคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามากดแชร์กดไลค์นะคะ คุณแม่จ๋า แวะเยี่ยมเยียนได้นะคะ สวัสดีจ้า